Mega Man!
โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม The Amazing Spider-Man 2 นะครับมาต่อกันเลยใน part ที่ 2 นะครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลจากเจ้าเฮอร์แมนมานะครับผม ตอนนี้ก็ ต้องไปสืบหาข้อมูลนั้นนะฮะเกี่ยวกับชายผู้นั้นที่ฆ่าลุงเบนนะครับผม โอเคไปกันเลยดีกว่าอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา ไปดิยูฮู โอ้โหนใหญ่เรานี่ไม่ต้องร่ำเรียนเลยอ่ะ ไปสบายอยู่แล้ว แงะ โหนดิเอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว คึบ ปั๊บ โอเคนะตอนแรกอาจจะโหนใหญ่ติดๆขัดๆหน่อยแต่รู้สึกว่าตอนหลังๆไปนี่ระบบอัปเกรดก็จะมีอยู่นะ ให้ มันเร็วลื่นไหลขึ้น
These guys are serious about security. I've got to disable their encryption systems before I can hack the tower.
โอเค อันนี้มันเหมือน
I bet if I get close, I'll sense it.
โดน รบกวนสัญญาณนะต้องใช้ Spider Sense ค้นหานะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ครับผมก็มีทั้งหมด3อัน แล้วจะมัวพูดพร่ำทำเพลงอยู่ทำไมก็ลงไปเลย มาอันแรก แปะได้ที่นวลมากถ้าเป็นภาคแรกนี่รู้สึกว่าพี่แกเขาตีลังกาหรือเปล่าใช่ไหม ตีลังกาไปแปะตรงนู้นไปแปะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แปะนิ่มๆครับแปะเนี่ย ชิวๆไป อ่ะอีกอันอ๋ออยู่นู่น โอเค มาแจมสัญญาณกันได้ไงฮะนิสัยไม่ดีเลยโอ้ พ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่ใช่แล้ว <coughs> โอเคได้ สัญญากลับมาแล้ว
Okay, Alphabet City, talk to me.
ไปเลยครับ mission หลักอย่างเดียวแน่นอน 100% อันนี้ก็จะเป็นหลอด เหมือนเอาไว้วัดว่าสไปเดอร์แมนเป็นภัยคุกคามมากแค่ไหนนะฮะกับเมืองถ้าขึ้นเป็นหลอดสีฟ้าก็น่าคือช่วยพลเมืองในเมืองบ่อยหรือไม่ก็ ช่วยปราบเหล่าร้ายอะไรพวกนี้นะครับช่วยคนนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่สำหรับหลอดสีส้มนั้น คือหลอดด้านซ้ายมือนั่นเอง มันขึ้นมาได้ง่ายๆเลยก็ต่อเมื่อเราไม่ช่วยคนไม่ทำอะไรเลยนะลุยภารกิจหลักหน้าด้านๆอย่างเดียวนะครับ แต่ใครมันจะสนล่ะ เรามีสิ่งที่เราต้องทำมันเป็นเรื่องที่เราค้นหามาหลายปีแล้ว ว่าไอ้บ้านั่นมันคือใคร เราจะปล่อยมันหลุดมือไปไม่ได้
That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
That's not Carradine.
Beatbox ด้วย
Whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
The spider!
โอ้
Let's not fight.
โอ้ยไม่ฉันไม่ได้มา สู้โอ้ช่างเหอะสู้ก็ได้
Ah, never mind. Let's fight.
มาใครจะเข้ามาก่อนไอ้หนูเฮ้ยจุ๊บป้า
You know, I hear jail's a lot nicer now.
เอาไปเด เอาไปเด วู้ฮู้
Toilets have seats and everything.
สองคนก็ไม่ได้กินนี่ไงนี่ไงนี่ไงหมัดหน่อยไหม เออก็บอกว่าไงไม่ได้กิน เออ เอาไปเด อีกคนยืนบื้ออยู่ทำไมเรา ง่วงก็นอน โอ้ยมันปลาหมดละทอไปแล้ว ชิบหายเหอะเอาแล้ว
Your call, Spider-Man.
โอ้โห
Chase us or let those people burn.
ทิ้งภาระให้ลูกหลานอีกแล้ว เขาอยู่ที่ไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไป เอาเก็บ ของก่อน
Now that's a keeper.
โอเคฮะ ถึงหรือยัง นี่ไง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 
Hey, help! My glasses are a little fogged up.
เอ้ย อ้าว ลุงสแตนนี่หว่า โอ้โหลุงผมไม่ช่วยลุงไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ไม่มีลุงผมคงไม่มีทุกวันนี้ โอ้ยเดินลีลามาก
Oh boy, much obliged, Spidey.
Anytime, Stan.
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson is full of it?
ตลอด <coughs>
Huh. I'm not gonna stop you. So long.
เหมือนประมาณว่าเขาจะบอกความลับของสไปเดอร์แมนทุกอย่างเลยหรือเปล่าให้ กับ Daily Bugle
I should head over to the comic stand and check in on Stan.
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาคุยกันเมื่อกี้ นะอันนี้เขาให้มองหาร้าน comic stand นะครับผมร้านหนังสือการ์ตูนโอเค ไม่ต้องอะไรให้มากความโดดไปเลย เฮ้ยโยฮู โอเคเข้าร้านไป เนี่ย เปลี่ยนชุดเร็วมาก
Peter?
ปีเตอร์ เหรอ
Hey, Stan.
Oh, welcome back, true believer.
โอ้ดีส แตน ต้องบอก ยินดีที่กลับ
Gosh,
มานะ
I haven't seen you in the store since. I can't say it enough. I am so sorry about your Uncle Ben.
รู้สึกว่า เขา
Oh, he was a good man. He was the best.
กำลังคุย เหมือนประมาณว่าคิดถึงลุงเบนอะไรประมาณนี้นะ
Thanks. Thanks. I was just remembering how we used to come in together.
เขาเป็นคน ดี อะไรอย่างนี้เขาเสียใจที่ไม่ได้อะไร
After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad.
ให้ สักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแปลได้ไม่
Oh, water under the bridge.
ทุกคำ
Hey, can't I get you anything?
อยู่ในช่วงกำลังศึกษานะ
Some Merry Marvel mayhem to get the old pulse pounding?
พยายามต่อไป
Nah, I was just passing by, but I'll come back.
Well, enough said. Anytime you need inspiration, I'll be right here.
นี่ก็เป็น figure หรือเปล่าโอเค figure แล้วปลดล็อกมันก็เป็น comic นะที่ให้ปลดล็อกภายในเกมนั่นเอง คงตามหลักแล้วผมว่าน่าจะปลดล็อกชุดด้วยแหละมั้งเนาะอันนี้ก็เป็น concept art หรือเปล่า แล้วก็ตู้เกมเอาไว้ฝึกนะฮะ อุ้ย
Well, there's one perk to being Spider-Man.
โมเบียส
You learn where all the best public bathrooms are.
เป็นแวมไพร์ที่ เราต้องสู้นี่ นะ ไปออกจากร้านลุงแตนกัน
Nice.
เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่เราต้องไปทำนะฮะ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราสละไม่ได้ ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นอนชิล
So I says to him, one, meat lovers. Okay, in what world does meat lovers mean mushrooms?
มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ง่วงแล้ว
Yeah, way. And I'm like, nuh-uh. And she's all like, yeah, it's so true.
<laughs> ฟิตหน่อยฟิตหน่อย
This is Carradine. What do you need?
โอ้ยนี่ไง
Firepower, man. It's getting crazy out there, you know what I'm saying? We need some serious boomstick, and they say you're the guy that can make that happen.
มันนัดกันแล้วเว้ย
Alley behind Nuno's bar, 2 hours.
ที่นูโนบาร์2 ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมง character upgrade อัพสิฮะ web boost โอ้โหนี่แหละที่ผมรอคอย อัพเลย รอช้าอยู่ใหญ่ออกมาไวๆใครต่อใครพอ อันนี้ยังไม่ได้ ยูฮู โอ้เยี่ยมมี web boost แล้วไปเลยยูฮู โอ้ มี web boost แล้วอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับผม ไม่แปลกไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมถึงโหนได้คล่องตัวขึ้นเพราะว่า web boost นั่นเอง ทำให้อะไรเร็วขึ้นนะครับผมไม่เสียจังหวะในการควบคุม โอเค นั่นไงนั่นไง ถึงแหละ นัดมาแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่า
Wait, you're gonna count that? I thought we had trust.
You're funny. Hey, what's that?
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะหยุด แงะ <laughs> ไปแล้วมันหนีไปแล้ว
Come on!
มานี่เร็ว
Move over!
เอ้ย
A hostage.
ถอยไป
Not good.
พลเมืองนี่ไม่ดีแน่ไปกันเลยพวก
No way am I letting you kill anyone else.
ประมาณว่าเขาพูดกับตัวเองว่าจะไม่ให้มีใครตายเด็ดขาดนะหรือมีคนถูกฆ่านั่นเอง ก็ไม่แปลกใจนะครับผมการช่วยคนหรือภารกิจในแต่ละครั้งที่สไปเดอร์แมนเขาทำนั้น
I swear I will kill the both of you!
คือ เขาไม่ต้องการให้มีคนตายนะครับผม ไม่อยากให้ใครมาเกิดเหตุแบบ
I know, Uncle Ben.
ลุงเบนของเขาอีกนะก็เลยพยายามไม่ให้มีใครตายทั้งเหล่าร้ายหรือพลเมืองนั่นเอง
Hostage comes first.
ทุกครั้งที่มีคนตายเขาก็ คิดหนักพอสมควรนะฮะ ไม่แปลกใจถึงได้ฉายา Friendly Neighborhood มานะครับผมนั่นคือเพื่อนบ้านที่ดี Spider-Man นั่นเอง
You okay?
Just shaken up.
คุณโอเคไหม
Get that psycho!
โอ้โหฉันแทบจะบ้าเนี่ย
No more hostages, Carradine. Just you and me. I promise, Uncle Ben. Promise he won't get away this time.
ตามจับไอ้บ้านั่น ฮึบ เอาเฮ้ยทำไมรถมันคว่ำอ่ะ
He can't have gotten far.
รอยเลือด
Huh?
วิ่งไปดูเร็ว ย่าเฮ้ย บัวขาวมาเตะเขาเปล่าทุยไม่ใช่ CK โอ้ฆาตกร
My God.
เหม็นไหมนะโอ้พระเจ้า
911, what is your emergency?
นายวันวันต้องการแจ้งอะไร
I need to report a dead body.
คะ ต้องการแจ้งว่าผมพบศพคนตายนะครับผมโอเคกดคาเมล่าขึ้นมา กดเลย กดอ้าวทำไมกดไม่ติด แง่ แป๊บหนึ่งนะฮะ ไอ texture ทำไมมันกดไม่ได้อะ สักครู่นะครับผม โอเคกดได้แล้ว โอเคแชะไป
Excellent. If I get spotted, this is gonna get ugly.
Picture taken
Gotta move faster.
รู้สึกว่า
I get it, Doc.
มันมีคลิปเสียงด้วยแต่ไม่ฟังหรอกครับ แปลไม่ได้
Aunt May's gonna hear about this sooner or later, and I don't want her to be alone when she does.
ง่ายๆ กลับไปหาป้าเมย์นะครับผม
Where have you been all my life?
ไปเลยไปเลย
Come to Papa.
ไกลไหมนะอุ้ยออตคอป ตึกใหม่สวยขึ้นนะเนี่ย
Gotta find another way.
ป้าบ เอาติด ไปอย่างรวดเร็ว
Ooh, I've been looking for this.
โอเค
Bada bing! End of the line, by web anyway.
ป๊าบกลับบ้าน Return home. Yes. โอเคครับ
The guy who killed Uncle Ben is gone.
คนที่ ฆ่าลุงเบนเขา
You'd think that would bring me some peace.
ตายไปแล้ว
But I don't feel peaceful.
เหมือนประมาณว่าเขารู้สึกผิดต่อลุงเบนหรือเปล่านะฮะ
Not even close.
โอเค นี่ชุดผมมีอยู่แล้ว4ชุดหลังนะผม ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่เขาจะมีแค่2ชุดแรก เพราะ4ชุดหลังอันนี้จะได้สำหรับคนที่ pre-order นะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ replay level นะ เหมือนมาเล่นซ้ำมาเก็บของอะไรอย่างนี้เอง นี่อวดหน่อย ขออวด ขออวด ขออวดหน่อยนะตัวเอง นี่อันนี้ชุดแรกของเรานะในภาคแรก นี่ Spider-Noir Black Suit นี่ Cosmic Spider หรือกัปตัน Universe หรือเปล่า Iron Spider-Man นี่คือชุดที่โทนี่สตาร์คทำให้นะ โอเค โมพอละ ไปแล้ว ไป ไป ลง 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 ลงได้ ป้าเมย์
Police confirmed tonight that there's a serial killer on the loose,
ป้าเมย์
one with a unique twist.
รู้สึก ว่าเห็นข่าวแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม
Hunts other killers. His latest victim is Dennis Carradine, a convicted murderer and arms dealer.
อ๋อ นี่ไง เร่งเสียงเลย
Carradine has been identified as the perpetrator in last year's shooting of Queens resident Benjamin Parker.
โอ้ย วิทนี่เชง วิทนี่เชง
Some New Yorkers we spoke to applaud the fact that violent criminals are being taken off the streets.
Hey, somebody wants to clean up the trash. I say more power to 'em.
ดีแล้วมีบางคนมาเก็บไอ้ขยะพวกเนี้ย
But police caution that the perpetrator is a threat to everyone.
มันก็ดีสำหรับมันนะ
This individual is a dangerous psychopath.
เป็นฆาตกรที่อันตรายมาก
He commits acts of extreme carnage and brutality, leaving the initials CK written in blood as his signature.
CK เขียนด้วยเลือดนะผมเป็น สัญลักษณ์
The crime scenes are so gruesome, they shock even veteran officers.
Due to the letters and the horrific nature of the crimes, authorities are calling this man the Carnage Killer.
เรียก เจ้าคนคนนี้ ว่า Carnage Killer
Anyone with information should call the police immediately. This is Whitney Chang for the Daily Bugle News Network.
หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าคีตัสคาซาดีนนั่นเองนะครับผม
Horrible. But at least it's finally over.
ถ้าใครที่เป็น สาวกคอมิกนะครับ
The man who took Ben from us won't ever hurt anyone again.
คาแน็กนั่นแหละไอตัว แดงๆที่แยกตัวออกมาจากเวนอมนะฮะ
Maybe now we can move on.
ปรับทุกข์กับป้าเมย์นะครับผม
Peter? What's the matter?
ปีเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นเป็นคนไม่ดีที่ เปล่า
I wish for bad things to happen to this Carradine guy. A lot.
That's perfectly natural. He killed your uncle.
Yeah, but...
Peter Parker, it's bad enough you feel guilty about Ben. I won't let you beat yourself up over this.
โดนสั่ง สอนอีกแล้ว
Why would it be your fault? Did you kill that man?
No.
He was a criminal. He associated with awful people. It's not as if you had any control over that. What could you have done?
ถึงกับถอนหายใจกันเลยทีเดียวนะถามหน่อยรู้สึกไงบ้างตอนนี้
So, you feel better?
My husband's still gone. I think that'll hurt forever.
สามีฉันไปแล้ว
You said you thought maybe we could
ไม่ต้องเจ็บ
move on.
ตลอดไปอยู่แล้วแหละ
Yes, now that there isn't that question hanging over us. Where is he? Why don't they catch him? Now we can look ahead.
But it's not like being happy.
We'll be happy again, Peter. I promise you.
ฉันจะกลับมามีความสุขอีกครั้งปีเตอร์ฉันสัญญา ดูว่าเมย์ทำนะ จะทำอะไรต่อไหมหลาน โอเคต่อเลยดีกว่า
Aunt May, the truth is, I'm glad he's dead. I know that's wrong.
You're relieved a bad man can't hurt anyone else. That's different. You're glad a murderer was brought to justice. There's nothing wrong with that.
I know. It's just,
Part of you wishes you're the one who did the bringing to justice?
ประมาณเขาถามหรือเปล่าว่าเกี่ยวกับ
Yeah.
สิ่งที่เขาเป็
<laughs> That's not what Ben would have wanted.
นสไปเดอร์แมนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละว่า มันแตกต่างกับ
He wanted you to work hard, graduate, go to college, all the things you did.
การที่เป็นฆาตกรฆ่า คน แต่เขาทำเพื่อความยุติธรรม
Wherever he is, he's very proud of you, and so am I.
น่าจะเป็นอย่าง นั้นนะครับผม ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะถ้าผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยโอเคจบการสนทนาไปเลยดีกว่าก่อนที่ป้าเมย์แกจะทำหน้าไปมากกว่านี้นะครับผมดูแกทำหน้า พอ
You heard Whitney Chang. Some people are grateful to the Carnage Killer. I kinda know how they feel.
That's not the same as condoning it. You're not glad this Carnage person is out there murdering, are you? You want him taken off the streets, don't you?
Yes.
Yes.
Yeah, I do.
Yeah.
And he will be.
ผมก็ทำ เขาได้ด้วยหรือเปล่า
Aunt May, can you turn that up?
We have breaking news of a hostage situation at Oscorp.
ข่าวด่วนอีกแล้ว
Armed men are holding several employees at gunpoint.
<coughs>
Oh, no.
Security camera footage has identified the ringleader as career criminal Herman Schultz.
Oh no.
Schultz.
What?
Gwen,
ไอ้เฮอร์เมชั่น
she still interns at Oscorp.
At the office this late?
No, but I should make sure.
Oh, that's a good idea. I always thought you two never should have split up.
Don't wait up for me.
ไม่ต้องรอผมนะ
I always do.
ผมจะก็ทำอย่างนั้นตลอดแหละโอเค บ้าน
It's my fault Schultz got away. If he hurts anyone.
เราปล่อยให้
No,
ไอชูดเนี่ยไอชอหนีไปได้นะครับผม
not this time.
เขาก็เลยไปทำร้ายคนอื่นนะไม่ใช่เวลานี้โอเคแต่เวลาเนี้ยต้องพักแล้วโอเค <laughs> นะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็เป็น part ที่2แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะพยายามอัพให้บ่อยขึ้นนะครับสำหรับช่วงนี้หลังจากที่ห่างหายไป ก็นานพอสมควรเลยไม่รู้ยังมีคนติดตามอยู่หรือเปล่าแต่ยังไงก็ต้องขอให้เป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับผมคอมเมนต์ติชมบ้างก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเรื่องไมค์นี่ไม่ต้องติชมนะครับไมค์กระจอกจริงๆนะครับผมถ้าเสียงมันแบบเหมือนอยู่ในโอ่งหรือแบบเสียงมัน อะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ